ไม่เกี่ยวเด้อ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 
ของใครวะ
ไม่เกี่ยวเด้อไม่เกี่ยว
เอากันแล้วเหรอ
ไม่เกี่ยว
เราหรือเขา
ดูชุดเด้อดูชุดเด้อ
เราหรือ
ประมาณ23ครับ23คนรวม ลุงทอมกับลาวา
รวมแล้วเหรอ23แค่23เองเหรอ
ใช่ครับ
ไม่กูเขามี26 27แล้วนะ
มันมีผักชีด้วยนะที่พี่โนส่งไป
เอ้ยผักชีก็24
ยังไม่นับยังไม่ได้เข้ายัง
ประมาณ23ครับลุง
23อะไรมึงรับสภาพคนที่มาด้วยเฮีย
ได้ก็23มา23ไอ้มิงโก้นับยัง
ยัง มิงโก้ไม่มีในรูปเลยใช่ปะ
ใช่ใช่
มิงโก้อยู่นี่
ประมาณ24
24
ไอ้เหี้ยชนะ
ประมาณ26แก๊งเราจะมีประมาณ26คนเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อีก2คนแล้วกันเอาเป็น ลุงบุญส่งที่กูเล็งไว้ก่อนตอนนี้1คนเดี๋ยวรอให้เขาหมดไอ้นี่ก่อน ลุงบุญส่ง1คน26คนพอ เลข6คือความบ้าคลั่ง
ใครบอกลุงอ่ะเนี่ย
อะกูบอกตัวเองไงเขาใช้เลข6กันคนจีนน่ะไอ้เหี้ยไอ้โง่
เขาเลขแค่เลข8หรือเปล่า
8 8น่ะมันหน้าที่การงาน
และเลข4
เลข5เลข9คือ9 9หน้า9ไปเรื่อยๆ
9ของคนไทยหรือเปล่า
9ของคนจีนเหมือนกัน
สวัสดีครับพี่
กูนี้เลข9
มึงพลาดไปข้างหลังวะ
เหี้ยโชค
มีใครขัดไหมเรื่องลุงบุญส่งอ่ะ กูจะเอาเข้าแก๊งนะ เข้าใจมาแล้ว
ผมไม่ติดแล้วแต่คนอื่น
โอเค
กูว่านะหลังๆเนี่ยไอ้เหี้ย น่าจะจัดตั้งทีมไปเกษียณได้เลยอ่ะหลังๆอ่ะ
แล้วก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมี แข่ง boxing 10 10แต่ละแก๊ง เดี๋ยวเราจัดทีมคนต่อยเก่งไปด้วยชิงเงินรางวัล100,000
เฮ้ย ที่ไหนอะลุง
ที่นี่แหละ
มีแววแล้วกูอะ
มีแววไม่ติด
มีแววแล้ว
เดี๋ยวไปฝึกต่อยไอ้สมเดี๋ยวมึง เอาของอ่ะเอาพวก เงินแดงเหล็กแบ่งเพื่อนด้วย
รายการนี้ก็
ไปเลเวล
ครับพี่
ไปเลเวลรวมตัวไปเลเวลแล้วก็เดี๋ยวไปเบิกเดี๋ยวไปเอาบัตรประกัน
แบบบอสเราได้กลัวมาแล้ว
รถกูว่าง
ไปด้วยบอส
รถกูว่าง รถมึงแรงไม่ใช่เหรอไอ้ลาวา
เลี้ยวแบบ10 ล้อเลี้ยวอะครับ
บอกเขาไปว่า nerf แล้ว
<laughs> มันตกมา
มาเร็วขึ้นมา
โอเค เราต้องไปได้บ้าง
มาดิเดี๋ยวว่าจะไปเทรดบัตรประกัน ขึ้นมาเข้ามาดิ
ตีฮิวด้วยพี่
มีสี่
ตีเห็นว่าตีอยู่ที่นู่นตีเพิ่งโดนกระทืบมาหรอ
ฮะ
เห็นรถอยู่หน้าเลเบล
ไม่นะมันยังไม่จบกันอีกเหรอไอ้เชี่ยอาวุธ3หาย3คนเลยนะเว้ย
เมื่อกี้ผมเห็นเพิ่งโดนอุ้มไปที่หน้าเลเบล
ใช่เหรอ
ครับสก๊อตเต็มเลย
เชี่ยกูไปไม่กี่ชั่วโมงนี่หายเลยเหรอ
สมัครนักเรียนอะไรอ่ะไม่สนใจเลยชุดนักเรียนชุดหวานอะไรอ่ะ เขารับอะไรอ่ะเตสเขารับอะไร
เขารับเด็กเอ็นเปล่า
รับนักเรียนอ่ะ
อะไรนะ
กันหลายชุดนัก
มีผู้ชายอะไรอ่ะ
ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ดีแหม
รับผู้ชายด้วยเหรอ
ใช่
ไอ้เชี่ยมันจะเปิดอะไรบ้าเนี่ยไอ้สัตว์ แปลกๆว่ะไอ้สัตว์ไอ้คนโพสต์อ่ะ ก็อีโปกมันวิ่งเท่ากับซีวิกกูเลยเหรอวะ ตัวเด็ก ซีวิกแซงว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยอีโปก
โอ้โห
ซีวิกแซงแล้วเนี่ย
อีโปก
แค่นี้ก็เจ็บช้ำอยู่แล้วพี่
นี่ไงอีโวไงไอ้เหี้ย เฮ้ยอีโปกมันจะวิ่งกับกูจริงเว้ย
มันกดมิดไม้นะพี่
โอ้ย เด็ดเด็ด
นี่เห็นไหมพลังคนแก่ดูด้วยแค่ไหน
ใจรีรถจากไหนวะน่ะ รถประมูลไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับเนี่ยนี้เราขายลุงทองไปรอบที่แล้วพี่
เท่าไหร่
5 ล้าน
โอ้โหแกรวยนะ
ใช่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยรอเอานะคันนั้นมาขายต่อ เรารอแกเข้ามาแล้ว
เรานี่มันชั่วช้าสามารถดีว่ะ
ไอ้ตีมีบัตรประกันกี่ใบ
มีอยู่
กี่ใบ
วันนี้น่าจะหาด้วย10 กว่าใบอะลุง จำไม่ได้เหลือกี่ใบ อันนี้เอาไปให้ใครอ่ะเราจะไปเทรดให้ใครอ่ะ
เทรดให้คนในแก๊งไง
ใคร
เตรียมศึกใหญ่
ไม่บอก
เอาของมาเอาของมาเอาของมาเอาของ เอาของมาเอาของทุกคนมาเอาของ
ขอเงินแดงด้วยสม
เทียบบอกแล้วครับ
เหล็กกูมีแค่100เดียวเอง เลข33
เมื่อไหร่คือตอน อ่ะพี่
ขอเหล็กด้วย
นี่ยังไม่ครบสัญญากับพี่ตีเอาดีๆ แปลกเยอะ
เงินแดงอยู่37,000
ให้ลุงเลยเลข33
ไม่ต้องให้กูมึงให้กูทำเหี้ยพอแล้ว
พี่จะทำอะไร
เอามาให้พี่ก็ได้358 358เงินแดงเอามา
ไม่ตอนนี้เราต้องเทเงินแดงให้เพื่อนด้วย
เดี๋ยวแบ่งไป ซื้อพวกถุงเสื้ออะไร
75ถุงในตู้มีอยู่ถุงหนึ่ง
เฮ้ยสมพี่ขอเลขเลยดิ106ครับ
แป๊บหนึ่งผมแจกเงินแดง
ไฟใครนี่
เฮ้ยชิบหายมาแล้ว
ไม่เกี่ยวเด้อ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 
ของใครวะ
ไม่เกี่ยวเด้อไม่เกี่ยว
เอากันแล้วเหรอ
ไม่เกี่ยว
เราหรือเขา
ดูชุดเด้อดูชุดเด้อ
เราหรือเขา
นั่นน่ะสิ เราพี่ตีเรา
มันเปิดใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันแทงไข่วะมันแทงมั่วเลย
โอ้โหอะไรเนี่ยงงกูงงว่ะกูงงในงง
มันแทงเราเหี้ยมาเหี้ยมาดีโดในสัตว์
เรา
ลุงหลบไปก่อน
ไปถุงห่อบ้างถุงห่อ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 
จะดูในตู้ให้
สวยห่อเลยห่อเลย
ไม่
เลยพี่เซิร์กเลยพี่เซิร์ก
พี่อยากช่วยแต่ช่วยไม่ได้จริง
อันนี้อะไรวะ
มึงไหวมึงไหว
ผมห่อพี่ได้ผมห่อพี่ได้ รถเต็มหน่อยรถเต็มหน่อย เฮ้ยเหลือคนนึงอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวนะครับ
เฮ้ยโทษ
โอ้โห อะไรกันเนี่ยโอ้โห
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปก่อนปล่อยเพื่อนเล่น
โอ้โห
ใครวะ อันนี้ใครบ้างเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้จุกเหรอ
ออกไปก่อนเลยถ้าอุ้มมาใครอุ้ม
ใครบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ให้มันจบที่ตู้ปลาครับ
นี่ละใครนั่นน่ะใครคือใครใครคือพวกกูแล้วพวกมันคือใครและคือใครยังไง
พี่ชอบอันนี้พี่ชอบอันนี้พี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบ
เอ้ยไม่รู้กันเอง
เฮ้ยอันนี้พี่มา
ใจเย็นครับใจเย็นนอใจเย็นนอ
ใต้ตีนผมพี่มาดีใช่ไหมดูให้หน่อย ใช่ไหมเจอหอ
ใช่แล้วใช่
ดูอะไรสักแป๊บใช่
ดีครับลุง
เหี้ย
เซิร์กเป็นพี่เฟรมจบ
เชี่ยไม่ตั้งตัวไอ้สัตว์
ตำรวจมาแล้ว
นี่แหละไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบไอ้สัตว์ นี่แหละเขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบไอ้เหี้ย
ได้นะพี่
ได้เปรียบของจริงไอ้สัตว์
ผมไม่มีรถอะ เอาไว้ไหนอะพี่
เหี้ยเอ้
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้หลงไอ้เหี้ยกูนึกว่ายังอยู่
ไอ้สัตว์เปิดก่อนได้ปูดไอ้เหี้ย
เอาป่ะ
สัตว์กองโจรไอ้เหี้ย
คอนเอานี่ไป
ไหน มา เก็บไว้ด้วย
ไม่ระวังไอ้เหี้ยกูจะรู้ว่าไอ้สัตว์กูจะรู้ว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
292 292
โอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยบ๊อบนั่นไง
เกิน3 นาทีแล้วมันห่อไม่ได้
เอาได้ข้างบนน่ะมึงห่อเห็นไหมน่ะข้างบนน่ะบนกล่อง
วางแผนไอ้สัตว์
ห่อแล้วน่ะ
เนี่ยเอาไปดิ
ไม่ให้เทรดบัตรประกันด้วยสัตว์ ถ้าเกิน4 ทุ่มก็ไม่ได้เทรดสุด
ผมมาไก่มี่อ่ะผมมาไก่มี่ผมไม่มีรถ
ทำไมกูห่อพี่โนไม่ได้วะ
เอารถแมวไหม
ไปแมวมาไปมานี่มา แมวไปนี่ดิ
สุดจัดประหลัดบอก ไปแล้ว จุกไปแล้ว
โนรอด คนอ่ะเอ้าแล้วถุงศพหายไปไหนวะ
อ้าวไม่เมื่อกี้มีคนอุ้มออกไปนี่
ไม่ ถุงศพหายแต่ตัวไม่ห่อพี่โน
มันน่าจะดักนานแล้วอะผมตอนเราเดินมาเราเห็นมันยืนอยู่ข้างนอกเห็นปะ
ได้
มันยืนรอต้องนานอะข้างนอกอะ ตอนที่เราเดินมาเห็นปะที่มันยืนใส่หน้ากากกันเยอะๆอะ เขาดักอยู่แล้วครับ เราไม่รู้ไง มันไม่ได้ใส่ชุดแก๊งมา ไอเฮียเปิดก่อนได้ปูดจริงๆไอสัตว์ ตั้งตัวไม่ทันเลย ถ้ามันยืนอยู่หน้าเรเบลครับ ยืนกันเป็นกลุ่มอะเห็นไหม คือถ้ามันยืนกันกลุ่มก้อนเดียวอ่ะ20-30 คนอ่ะอันนั้นเรายังพอที่จะรู้เว้ยแต่เนี่ยมันยืนเป็นกลุ่มก้อนแล้วเอาอีกคนนึงมายืนตรงไหนบ้างไม่รู้อ่ะในเรเบลอ่ะ เชื่อมันเล่นตำรวจเหรอนะมันอะ เทียบเล่นตำรวจด้วยวะ อันนี้ไอ้จุกไม่ใช่เหรอหรือไอ้โชควะไอ้จุกอยู่นี่นี่ไอ้จุกอยู่นี่กางเกงนี่ผมจำกางเกงมาได้ใส่กางเกงแบบนี้คนเดียวเนี่ยไอ้จุกใช่ไหมวะหน้าเหม็นๆเนี่ยขาวๆเนี่ยใช่ไหมวะ ใช่ป่าวะไม่ใช่วะไอ้เหี้ยจุกหน้าขาว ไอ้จุกไม่มีประกันอาวุธ เชี่ย สุดจริง เนี่ยสมก็เป็นบ๊อบจันทร์อังคารไอสัตว์ บอกเลยถ้าไฟนี้มึงไม่ชนะเท่ากับมึงสูญเสียถ้ามึงเปิดไปตาเนี่ยแล้วมึงเปิดแล้วมึงพลาดอ่ะ ถ้ามึงไม่ได้ทอนตาเนี่ยแล้วมึงไม่ได้แต้มนำอ่ะ ถึงเวลาพวกกูอ่ะ
เสื้อแขนสั้นจะมีทำมาขายอีกไหมครับ
มีครับเสื้อแขนสั้นมีครับ มี อย่าไปโถมอย่าไปโถมน้องไอ้เหี้ยใครโถมน้องเจอส้นตีนกู ห้ามโถมห้ามโถมดาบฝากดูแลด้วยฝั่งนู้นน่ะใครไปโถมจดชื่อไว้แล้วก็แบนช่องเราซะ
เอาศพให้หมดเอาศพ เลยเอาให้หมดเอาให้หมดเลย ตำรวจชุบก่อนชุบตำรวจก่อนชุบตำรวจก่อนเลย
วิธีการต่อสู้มันไม่เลือกวิธีหรอกเว้ย มันไม่ได้แบบว่าที่จะมายืนแบบเอ้ยนัดกันเอ้ยเดี๋ยวกูจะเริ่มมึงวันนู้นวันนี้เริ่มมึงตอนนู้นตอนนี้นะไอ้เหี้ยมันไม่มีหรอกวิธีของมาเฟียไอ้สัตว์
เดี๋ยวจะรอซื้อนะครับ
ได้เปรียบก็ต้องเอาเว้ย เผลอได้ก็ต้องเผลอ เราไม่ระวังด้วยครับมันเป็นส่วนหนึ่งของเรา ฉลาดด้วยนะเล่นกูวันนี้ไอ้สัตว์ วันพรุ่งนี้กูหยุด <laughs> เชี่ยเลย มันไม่เล่นสักวันอังคารไว้เชี่ย วันจันทร์กูต้องมาแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย เย็ดเปียก ให้กูได้พักเลย กูก็เพิ่งไปเหนื่อยกับ ไดมอนด์เฮดมาไอสัตว์ ไม่มาช่วยกูจริงๆของหมอไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้บ๊อบโดนถอมเหรอ ไอ้บ๊อบใส่ดาบไว้ให้เยอะๆดิไอ้เหี้ยสัก20-30 คนนะไอ้สัตว์แบนๆไม่ให้หมดอะใครโถมอะ
น้ำเงินครับขาสั้น
แม่งโดนเลย
เขาชุบเลยครับ
3 4 3 3อะไรนะหมอ
349ครับ349
เต็มกราฟ
เฮ้ย439
อ้าว
หมอขอโทษ
ไอ้มาดีเหรอ
ครับลุง
ได้แทงไหม
439ครับผม
ครับของครับลุงโดนแทงไหม
โดนปล้นปะ
รอบนี้อ้วขออย่าได้ใจอ่อน
ไม่โดนครับ
ไป standby รอ
เข้าแล้วครับ
ครับ
ไปรีบไปช่วยเพื่อน ไป ตอนนี้แยกไปช่วยเพื่อนก่อนแยกไปช่วยเพื่อนก่อนแยกไปช่วยเพื่อน แยกไปช่วยเพื่อนพวกเราอยู่ไหนวะ โดนกี่คนวะไอ้เหี้ย
หมอใช่ไหมครับถ้ามน
เอ้าทำไมหายอ่ะ
ศึกนี้แรกกูบัตรประกันอาวุธ20อ่ะ มึงเอากูไอ้เอ๋ยอ่ะ
เลเบลกลับบ้านด่วน
อะไรพี่
พี่สก๊อต
อะไรพี่โน
ฮะ
พี่พูดว่าอะไรนะ
ไม่ได้พูดเลย
เพิ่มเลยเต็มพี่ แล้วก็พี่เอารถแยกไปเลย
โอเค
เกาะมีนะต้อง1-1กับพวกมันได้อะ ต้องช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนก่อน
สวัสดีครับลุง
อ่า
อ๋อพี่เหรอ
เทรดบัตรไม่ทันครับ เทรดบัตรไม่ทันแล้ว
สามอุ้มค่ะ
มันอีก20 นาทีต้องสู้ไปแบบนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ก่อนอ่ะโอ้โหเฮียแม่งเด้งโคตรเยอะเลยสัตว์ เลือดผมค่อยเทิมแล้วกันไปแค่นี้ก่อนน่าจะได้อยู่ครับแต่ปั๊มยาว ไอ้แจ็คมาอย่างวะไอ้เหี้ยโดนปล้นโทรศัพท์ด้วยไอ้สัตว์เอ้ย เออเทรดไม่ได้มั้งไม่รู้ว่ะผมไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยโดนเปิดแล้วมี story แล้วเนี่ยถ้ากับเทรดไม่ได้ไอ้เหี้ยมันรู้ว่ะ ว่าบางคนไม่มีบัตรประกันอาวุธ ไอ้เหี้ย34กูอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยแม่งเล่นเขาหมดเลยสัตว์ โอ้โห ในเมืองคันหนึ่ง ไปสุดอยู่แล้วครับแลกจนของหายหมดตัวศึกเนี่ยผมกล้าพูดเลยถ้ามันกล้าเปิดขนาดเนี้ย แล้วต้องมีคนตายด้วยไอ้เหี้ย
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องแค่มองดู be me get out มาเล่นที่กว่าที่กูจะ